สวัสดีค่ะเพื่อนๆ มากินส้มตำกันนะคะ วันนี้ฝนตกทั้งวันเลยพี่ไม่ได้ไปออกกำลังกายนะคะ พี่ก็จะมีส้มตำนะคะ กากหมู ไข่ต้มหนึ่งฟอง เอ่อกะหล่ำปีสีม่วง แครอทนะคะ แตงกวาผักในตู้อะค่ะนะ กินส้มตำกันเลยนะคะ ทุ่มครึ่งค่ะ มันไม่รู้จะไปไหนไง อืม วิ่งก็ไม่ได้ไป ฝนตกทั้งวัน อืม กากหมู อืม อร่อย ไม่ได้ไปไหนก็กินอะ <laughs> อืม กินส้มตำไม่อ้วนอะ <laughs> พอฝนตกมัน มันเบื่อ ตอนมันมีลมเลยอะ ไม่ชอบอะ แล้วฟ้าร้องตลอด เขาบอกว่า พายุจะเข้าถึงวันที่ยี่สิบ ยี่สิบหรือยี่สิบสองนี่แหละ อร่อย ทุ่มครึ่งแล้ว พอไม่ได้ออกกำลังกายก็อยู่บ้านทั้งวัน กินส้มตำดีกว่า ผักในตู้มีอะไรอะ คุยมากินหมดนะ กากหมู อร่อย กินผักเยอะๆไม่รู้จะคุยอะไรเพราะว่าที่ไม่ได้ออกไปข้างนอก นั่งกินส้มตำเป็นเพื่อนกันเนาะเพื่อนๆส้มตำเผ็ด อร่อย สงสารเอ่อคนขายของตลาดนัด วันนี้มีนัดใหญ่สองนัดเลยอะ น่าสงสารฝนมันตกไงพายุแต่อย่างว่าเลยเนาะมันเป็นแบบ ธรรมชาติอะ ตกตั้งแต่เที่ยงอะ เมื่อเช้ายังพอมีแดดนะพอเที่ยงมาหืมฝนตก อร่อย ส้มตำ เผ็ด แก่แล้ว กินเผ็ดมากไม่ได้นะปวดท้อง ต้องกินนมก่อนหรือว่า กินนมตามไปอ่ะ ไม่งั้นปวดท้องนะ เลี่ยงได้ควรเลี่ยงนะเผ็ดอ่ะเพื่อนๆมันจะส่งผล ข้างหน้า ของแบบเนี้ย กินเผ็ดอ่ะนะ เกี่ยวกับลำไส้อ่ะ พ่อพี่เขาเป็นมะเร็งลำไส้นะแต่รักษาหายพอเห็นแล้วแบบ พอหมอเขาเอากล้องไปส่องให้เห็นลำไส้นะ พี่ขยาดเลย กินอะไรก็ต้องแบบระวังหน่อยอ่ะ เห็นลำไส้เราที่เสียที่ต้องตัดทิ้งอ่ะหมอเขาเอาให้ดูนะนี่พี่ก็พูดตรงๆนะ ตอนที่เรายังไม่เห็นนะนะเราจะไม่รู้หรอก คือหมอเขาจะเรียกพี่ไป เข้าไปดูนะว่าจะให้พ่อผ่าไหมคือเปอร์เซ็นต์หายก็คือ ผ่าก็ตายไม่ผ่าก็ตายหมอพูดแบบเนี้ย พี่ก็เลยว่าถ้าผ่าก็ตายไม่ผ่าก็ตายถ้างั้นก็ผ่า มันมันไม่มีทางเลือกสรุปพ่อพี่อ่ะพอผ่าเสร็จอยู่มาได้สามสี่ปีแล้วแกก็แบบ เสียเสียเอง ล้มแบบไม่ใช่ล้มนะหมายถึงว่านอนนอนไปเฉยๆอย่างนั้นนั่นแหละค่ะ เลยทำให้พี่แบบ ป้องกันแบบไม่กล้ากินเผ็ดไม่อยากให้ลำไส้เป็นอะไรเลย มันทรมาน ขนาดเรากินเผ็ดอะแล้วเวลาเราเสาะท้องอะปวดท้องอะเราจะรู้เลยว่ามันทรมาน แล้วพอเวลาพี่ไปเห็นลำไส้ที่หมอเขาส่องกล้องมาเพื่อนๆพี่พี่พูดตรงๆพี่ไม่กล้ากินอะไรที่มันไม่ดีต่อลำไส้อะกินได้แต่ก็ระวังไม่ได้กินบ่อยอะ กลัว คนที่ไม่เคยเห็นนะก็จะแบบยังไม่นี่เนาะแต่พอเวลาเราเห็นแล้วเรากลัว เลี่ยงได้ก็เลี่ยง เผาได้ก็เผา กิน แต่ไม่บ่อย เลี่ยงได้ก็คือพยายามกินให้น้อยที่สุด เมื่อก่อนพี่เคยคนแบบ กินเผ็ดมากเลยนะเฮ้ย พอมาระยะหลังอะเหมือนมันเจ็บลิ้นปี่ แน่นลิ้นปี่ ไม่กล้ากินเผ็ดเลย อยู่ดีอ่ะมันก็ แน่นลิ้นปี่ขึ้นมา แล้วทีนี้พอเราเป็นอะไรอ่ะ เราอยู่คนเดียวเราจะลำบากแล้ว พี่เคยเป็นตอนตีสามปีเป็นตีหนึ่ง พี่ไม่กล้าเรียกแม่นะไม่กล้าพี่นอนปวดจนตีสามตีสี่ พี่โทรศัพท์ไปบอกแม่ โหมันทรมาน รู้เลยอยู่คนเดียวอะ และถ้าไม่มีใครอยู่นะ เป็นอะไรนะโห ตรงนั้นเลย ชักดิ้นชักงออะ พี่เลยกลัวไง ไม่กล้ากินอะไรเผ็ด ออลืมไข่ต้ม <laughs> ระวังการกินอ่ะนี่ก็กลัวคนกลัวเนาะ อืม หยด หยดแล้วแสบคางไปหมดเลย อร่อย แปลกนะกินกับข้าวเผ็ดนะไม่เป็นไร แต่ถ้ากินส้มตำเผ็ดอะแสบท้อง พี่กินผัดกะเพราเผ็ด กับข้าวที่เป็นเผ็ดๆไม่เป็นไรนะหรือว่ามันจะมีข้าวเคลือบไปด้วยไง แต่ถ้าส้มตำกินแล้วแบบกินแบบเนี้ยเปล่าๆโอ้เรียบร้อยเลย ปวดท้องขึ้นมาทันทีนะ แต่นี่ไม่เป็นไรนี่ไม่เผ็ดมาก อยากกินตอนท้องท้องว่างเป็นใช้ได้ อืม กากหมูอร่อย อืมกรอบกรอบ อืม สับปะรดคาง <laughs> อืม กรอบกรอบ พี่อาจจะกินแบบไม่ได้น่าอร่อยหรอกนะเพื่อนๆ เพราะพี่อาจจะแบบพี่กินไม่เก่งไงกินไม่เยอะแต่พี่แบบหาเพื่อนกินข้าวนะ ไม่เหงาอะ ประมาณเนี้ยค่ะเพื่อนๆ <laughs> กินไม่เก่งไง กินไม่ได้แบบเยอะ อร่อย มันก็จะฟืดฟาดอะนะ ส้มตำมันเผ็ด อืม กรอบ พี่อิ่มแล้วนะคะ จะสองทุ่มแล้ว เดี๋ยวพี่ก็ขอตัวอาบน้ำนะคะ พี่ก็ขอบคุณผู้ติดตามทุกคนนะคะ ที่ติดตามช่องน้อยๆของพี่นะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ